โอเค ทุกคนสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับฮะวันนี้ครับ หมดเวลาของการพักผ่อนปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ไปใช้ชีวิตปีใหม่ของผมมานอนเปื่อยอยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้ก็กลับมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อีก50 เมตรกำลังเดินมาฮะ โอเคผมเห็นมาแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กับไอตัวเดิมๆไอคนเดิมๆที่มัน ที่เห็นกันใน map Roblox หลายๆ map ที่เล่นนะฮะ เห็นก็อยู่ทุกๆวัน เอ้ยทุกๆคลิปที่เห็น ปืนกระบอกเดิมๆ เอ้ย
กูมีปืนลูกซองนะเว้ย
ชื่อเดิมๆ
มึงดูปืนลูกซอง
หน้าตาเดิมๆ เสียงเดิมๆ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ
ไม่ใช่
อ้าวลืมบอกชื่อ map วันนี้ครับ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า
ทำไมขับรถไม่ได้วะ
Quarantine Z นะฮะ เป็น map แนวเอาชีวิตรอดนะฮะ เกี่ยวกับพวกซอมบี้นั่นแหละ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ก็คล้ายๆเกมอะไรนะ Left 4 Dead ไหม ผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่น เดาเอา
ดูเหมือนจะเสียแฮะ
ดูเหมือนจะใช่
ดูเหมือนรถคันนี้จะเสีย
เสียงกระสุนฟรี
อ๋อ
ซอมบี้เวนี่ พุ่ง
สตาร์ทรถแล้ว
กระสุนหมดเลยอะ จริงกระสุนลงพื้น จะไงต่อ
เอ้ยความจริงซอมบี้ถ้ามึงวิ่งหนีไปสักพักนึงแม่งก็ไอ้นั่นแล้วเว้ย
กูยิงไปเลยเว้ย
มันก็จะไม่ตามแล้ว
กูยิงหมดแม็กเลยเว้ย ไม่เหลืออะไรเลยเว้ย
โอเค
เดี๋ยว ซึ่งเกมเนี้ยเราก็ต้องหาอาวุธโอ้ยเนี่ยเจอปืนละ แต่ก็ไม่ปืนเดียวเดิมปืนเดิมปืนเดียวกันเจอกระเป๋า สุดยอดฮะเจอปืนเดียวกันปืนเดิมเป๊ะๆชื่อเดียวกันเป๊ะๆกระสุนหมดไอสัตว์
กระเป๋า เยี่ยม
นี่อะไรเนี่ย search ก่อนตู้ล็อกเกอร์มีอะไรอะ clothes scrap
เอ้ย
แล้วก็ต้องหาของชีวิตรอดเจออะไรอะ duct tape อะไรเก็บ duct tape มา
โอ้เจอถั่วกระป๋อง
อันนี้อะไรอะ clothes scrap 2
ซอมบี้ไปทักถั่วกระป๋องไง
เศษเสื้อผ้าเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ ไม่เข้าใจ
มีร้านคอมด้วยเว้ย ร้านคอมไหม
ได้อะไรอ่ะ9 มมกระสุน9 มมประมาณ
ร้านคอมขายประแจวะ
18 นัด
จี้
แต่กูไม่มีปืนที่ใช้กระสุน9มมไง
คอมมาร้านคอมขายประแจวะ
ทำไมมีแต่กระสุน9 มม
เฮ้ยกูเจอเคสกับไขควงเทป
ใครคือ
เอ้ยกระสุนลูกซองอีก4 นัดมา
ซึ่งก็อยากจะบอกว่าเกมนี้มันมีผู้เล่นอื่นนอกจากพวกเราสองคนแล้วคือผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นมิตรกันเองนะ มันไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ เอ้ย crowbar สุดยอด สวย มี crowbar โอ้ย
นี่มีเทป
ตกใจ
เอ้ยเชี่ยนี่เชี่ยนี่
ไอสัตว์ตกใจ กูดูว่าคน มีไขควง
ใจเย็นเพื่อน
duct tape เมื่อกี้พูดถึงไหนละ ผู้เล่นอื่นเนี่ยมันก็จะพยายามเข้ามาทำร้ายเราแล้วก็แย่งของเรานะ คือเกมเนี้ยตายแล้วของตกอ่ะ เหมือน Minecraft อ่ะ ไม่ slash inventory
เกมนี้มันถือเป็นเกมนี้มันถือว่าเป็น open world เหมือนกันไหม
ไม่รู้สิ
โลกกว้างสำรวจโลกกว้าง
เอ้ยกูเข้าบ้านไม่ได้ตัวกูสูงเกินไปเหรอ
ไม่รู้
อ้าวเกม เกมดีกูไปเข้าหน้าก็ได้ไอ้เหี้ย
จงภูมิใจกับความเตี้ยของตัวเอง
เออข้างหน้าเข้าได้
เหี้ยนี่อะไรนี่
ขาดทำช่องประตูแล้วถ้าเข้าไปดีวะ
มันคืออะไรวะ วัชจี แต่รถเหรอ
อุ้ยกระสุน โอ้โหจังหวะนี้ฟาร์มรัวๆ ถั่วกระป๋อง
กูอยากได้แผนที่มากเลยเว้ยตอนเนี้ย มันจะมีแผนที่ drop ตาม
ในตู้เย็นมีน้ำมีบีมีถั่วกระป๋องแล้วก็มีซุปมะเขือเทศ
map อยู่อะ
โห
มีถั่วกระป๋อง
drop ปืนไปเลยกระบอกหนึ่ง
ถั่วโง่
ต้องทิ้งของอ่ะ เพราะผมต้องเอา tomato soup ไม่ต้องเอาหรอก ช่างมัน
เฮ้ยกูเจอกระสุน snipe แต่ยังไม่มีปืน snipe
ไอ้ต้องมาใช้ลูกซองใช่ไหม
ใช่
ลูกซองคือกระสุนแดงๆใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวนะ
กระสุนลูกซองคือ 9 mm 9 มมไหม
มันเป็นกระสุน ไม่มันจะมึงชี้ดูมันจะขึ้นชื่อว่า12เกตเว้ยเป็นถุงสีส้ม
กูใช้9กูมี9 มมเนี่ย12เกตกูมี
เนี่ยแหละ
มาเอาไหมมันเปลืองกูไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
แล้วถุงแล้ว ก็ sniper มันจะเป็นถุงสีเขียว ส่วน
เจอ
ปืนพกอ่ะมันจะเป็นกล่องสีขาวแดง ไหนมึงอยู่ไหน
bandage ฮะเจอ bandage เนี่ยต้องตรงกูเนี่ยมีกระสุนลูกซองเต็มเลย มาเอา นะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมกับเพื่อนขอใช้เวลาฟาร์มของก่อนนะอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่เดี๋ยวมาแล้วการขอฟาร์มของให้หมด โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมเจอพวก player เว้ยแล้วก็โดนตีมาเหลือประมาณเนี้ย เลือดเกือบหมดเลยเกือบตาย
ส่วนกูก็ไม่รอด
แต่
เกิดใหม่ในถิ่นต่างแดน
ตอนนี้ผมได้อาวุธใหม่ก็คือดาบคาตานะไง แล้วก็มี sniper ด้วยนะ จะบอกให้
ตอนนี้กูเจอน้ำมันกับไม้แล้วก็ศพคนหลายคนอุ้ย
กูต้องการ bandage
เย็ดขี้เอ้ยมึงดูของคนนี้ที่ตายดิจี้
เออกูเห็นแล้วแต่กูไม่ได้เอามาเพราะกระเป๋ากูเต็ม
crossbow ไง crossbow มี magnum ด้วยแต่เก็บมาได้ป่าวะ
ไม่ต้อง
กูของกูเต็มอ่ะ
ตอนนี้ต้องหา
มี lighter
bandage เลยเพราะว่า bandage ผมหมด
โอเคมึงมี snipe ใช่ไหมกระสุน snipe มาให้มึง
มี
โอเค
แต่ กูต้องการ bandage มากตอนนี้เป็นตุกปลาว่ะ โอเคฮะตอนนี้เราเข้ากลางคืนละ
ตอนนี้กูไม่มี bandage เลยเว้ย
ซึ่งคลิปเนี้ยอาจจะสั้นนิดนึงเนาะแต่ถ้าผมก็คือผมตายเมื่อไหร่คลิปก็จะจบในทันที ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ตายเต็มทีแล้ว
ตอนนี้
กูเข้าไม่ได้วะ
กูได้น้ำมันอ่ะ ตอนนี้กูมีน้ำมันเยอะมากเลยเว้ย
เฮ้ยเข้าไปดิ ฮัลโหล
ศพใครมันเกลื่อนกลาดเลยวะแถวนี้
ไอ้ต้องมีกดนอนไหมวะเกมเนี้ย
ไม่รู้ไม่เคยนอน
เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะ
อ้าว มีแผนที่เหรอ
ใช่กู
มีแผนที่ด้วยเหรอ
ฆ่าแผนที่กูฆ่าซอมบี้แล้วก็ drop มา
กูอยู่ห่างจากเมือง900เมตร900ไมล์ ไมล์หรือเมตรวะ
ศพ แต่ศพมันอยู่นี่นะ
กูกำลังเดินไปหามึงเว้ย
เนี่ยกูจะอยู่ที่เดิมก่อนแล้วกัน กูยังไม่ไปไหน
มึงเดินย่นระยะมาให้กูก็ได้นะนิดนึง
กูต้องหาแผ่น bandage ก่อนตอนเนี้ยอันนี้มี map อีกอันหนึ่ง
ตอนนี้เลือดมึงไหลอยู่เหรอ
map กูเจอ map เต็มเลยอ่ะโอ้โห ไม่ไหลแล้วมันค้างที่20อ่ะ
อะไรวะทำไมกูไหลเอาไหลเอาวะ
กูเจอ map อยู่ 3-4 อันนะตอนเนี้ย
ลูกนะมึงเชิญกูมาใหม่ดิมึงเชิญทีมกูมาใหม่ดิ กูไปเข้าทีมใครก็ไม่รู้ เชิญทีมมาใหม่
เทิร์นเข้าทีมใหม่ใช่ไหม ได้เลยเชิญแล้ว
ใช่
เชิญแล้ว
โอเค
สุดลูกซองไม่เอาอะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้
อะไรเจอค่ะ
ซอมบี้โง่โง่
ทิ้งกระสุนนี้ดีกว่า ก็ MM มันใช้กับปืนอะไรไม่รู้อะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ซอมบี้โง่โง่
โอเคผม
กูเคยรุ่งเรืองนะเว้ยแต่กูก็ตายแล้ว
ขนของมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมไปตามหาเพื่อนก่อนดีกว่าเอ้ย
โอ้กระสุนลูกซองจี้
ศพใครวะเนี่ย ศพไม่มีกับดักหมีด้วย
สวย
แมกนัมถั่วกระป๋อง
เฮ้ยมีคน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 มาหากูมีคนไอ้เหี้ยมีคน
อยู่ไหนอะเดี๋ยวไปหา
มันอยู่ตรงหน้าบ้านกูเลยเว้ยแต่มันยังไม่เห็นกูไอ้สัตว์ กูจะไม่ลงไป ฉันยังไม่ตาย
มองไม่เห็นตำแหน่งมึงอะ700 เมตรเดี๋ยวกูจะพยายามไปหาแล้วกัน
ช่วยกูด้วยลูกนะ เดินไปมันมีคนไอ้เหี้ย โอ้โหชิบหายละ
โอเคเดี๋ยวผมเดินทางออกเดินทางไปหาเพื่อนซีเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนแสนสนิทตัวนี้แล้วกูจะตายอย่างช้าๆ
เฮ้ว เฮ้วดูมันฉายไฟฉายอย่างสนุกสนานมึงดู
<laughs> โอเคอย่านะอย่านะอย่ามีคนเข้ามาทางหลังนะ
ปัญหา
เลือกกูน้อยแล้วนะ
กูดักทางเข้าเนี่ยถ้าแม่งเข้ามากูยิงอัดหน้าเลยเนี่ย
ถ้ากูเข้าไปมันก็อย่ายิงกูแล้วกัน
คิดไงการพอมันเดินเข้ามาฆ่าแล้วรูดของ ไปแบบไปสู้แล้วรูดของมาได้เงี้ย
มันอ้อมข้างหลังอะมันอ้อมเข้าข้างหลังมึงอะ
เสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่อยากจะขอรอนเนี่ย
นี่ไงกูเจอถังน้ำมัน ผมเจอถังน้ำมันแล้วตอนนี้เรามีโอกาสซ่อมรถ
เดินมามึงเหลืออีก500 เมตรกูได้ยินเสียงมันเปิดประตูแล้ว วิ่งมาหน่อยก็ดีนะ
วิ่งกูยังวิ่งอยู่เนี่ย เจอ satchel คืออะไรไม่รู้ duct tape เก็บของไม่ค่อยได้แล้วของเต็มแล้ว
เสียงเดิน
กระเป๋าสีน้ำเงิน กูต้องเอาน้ำมันไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออไฟฉายมึงผ่านหน้ากูเมื่อกี้มันยังไม่เห็นกูมันยังไม่เห็นกู
crossbow ที่ทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็ถังน้ำมันมาแทน
เอ้ยรีบมาเร็วดิ จี้สิ
เฮ้ยซอมบี้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมจัดการซอมบี้ก่อน
เออไฟฉายมัน
ผมแหลกกูว่ากูแหลกแน่ๆเลยตอนเนี้ย เพราะซอมบี้มันเดินแหลกๆอะ
เฮ้ยถ้ามันเดินขึ้นมากูก็ยิงมันตรงนี้เลย เออไฟฉายไฟฉายไม่ใช่ ไอ้เชี่ยแม่งอยู่ในบ้านไอสัตว์ไฟฉายโคตรสว่างเลยแม่งอยู่ด้านล่างบ้านกู วิ่งมาหน่อยก็ดีนะ
กูกำลังวิ่งไป
กูเล็งปืนรอแล้วนี่ วิ่งวิ่งวิ่งเลยลูก
เฮ้ยซอมบี้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยเลือดกูเหลือ10เลือดกูเหลือ10กูไม่ไหวแล้ว
เชี่ย แล้วใครอยู่บ้านใครอยู่ใต้บ้านอ่ะ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับหนูอ่ะกูตาย แง
ไอ้
่
แต่กูอ่ะ ต้องโดนทิ้งไว้กับใครก็ไม่รู้
23 วิ ไปแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไม่อะไรมากเนาะวันนี้ผมมาเล่นแบบชิวๆเครียดๆนะก็ ปีใหม่นี้ฮะโควิดกำลังระบาดนะครับก็ขอให้ทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะเวลาออกไปไหนก็อย่าลืมที่จะใส่แมสนะเพื่อป้องกันโรค ร้ายที่จะเข้ามาหาทุกคนด้วยนะครับก็ปีใหม่นี้ ผมลงคลิปช้านิดหน่อยฮะเพราะว่า อย่างที่บอกไปผมไปนอนเปื่อยอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็ปีใหม่นี้ขออวยพรย้อนหลังคงจะทันนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนะขอให้ทุกคนเนี่ย ไร้โรคนะไร้ทุกข์ครับไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพดีตลอดปีนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่เรื่องสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตนะฮะเรื่องร้ายๆเนี่ยก็ขอให้มันหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็นะฮะ ยินดีต้อนรับครับสำหรับ นะปี 2021 ไม่ใช่สิไม่ใช่ปี 2021 แต่มันต้องเป็น ปี 2020 เวอร์ชั่น P Alpha ใช่ไหมถ้าเกิดว่าวันนี้ผมยังพูดอะไรงงๆอยู่ขออภัยด้วยนะเพราะว่ายังไม่หายเปื่อยเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วไม่พูดเยอะแล้วขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเนาะเดี๋ยวปีนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ฮะก็สวัสดีครับ